สวัสดีครับ วันนี้พวก BigChorn รถบ้านนะครับ ก็วันนี้ผมนะจะมารับรถนะครับโซลูน่าสีน้ำเงินนะครับ ที่เอามาทำเกียร์นะครับ ตอนนี้รถเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่อู่นะครับ อู่นี้ตั้งอยู่ตรงข้ามกับสวนสามพรานนะครับนะครับสวนสามพรานเลยตรงข้ามเลยตรงตีนสะพานลอยเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันนะอู่นี้ซ่อมเกียร์ดีมากครับเก่งมากอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน นี่โซลูน่าก็จอดอยู่ด้านหน้านะครับ ถึงแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไป จ่ายตังค์กันก่อนนะครับ อ่านะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับจะคราบกว่าเดิมหน่อยนะฮะเดี๋ยวคันนี้เนี่ยเอ่อผมจะเปลี่ยนล้อแม็กขอบสิบห้านะครับ ให้กับพี่หน่องด้วยครับจริงๆแล้วพี่หน่องคันนี้จองไว้แล้วนะครับตอนนั้นก็ยกเลิกไปทีนึงแล้วก็ขึ้นมาจำไปเพราะว่าเกียร์มีปัญหานะครับ นะครับอ่ะโอเคช่างมาแล้วเอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาเจอกับนักการนะครับ ก็เป็นช่างช่างใหญ่นั่นเองนะฮะก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นักการนะครับว่าคันนี้รับประกันกี่เดือนนักการครับอันนี้เนี่ยรับประกันกี่เดือนครับสำหรับการทำเกียร์
สามเดือนครับผม
สามเดือน
สามเดือนเลยครับ
มีปัญหาเข้ามาได้เลย
ใช่ครับที่เกี่ยวกับเกียร์ที่ผมทำก็รับประกันตามบิลเลยครับ
อ๋อ อ่าโอเคนี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดที่นักการทำนะครับก็มีพวกชุดซ่อมโอลิงลูกสูบเกนนะครับแล้วก็แผ่นคลัตช์นะครับซีลข้อเหวี่ยงอ๋อเปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงด้วยนะครับเพราะไหนๆก็รื้อเกียร์มาแล้วนะฮะน้ำมันเกียร์เติมน้ำมันเบนซินนะครับค่าแรงถอดซ่อมเกียร์ค่าแรงที่ของนักการนี่ สองพันห้าร้อย นะครับถือว่าไม่แพงนะครับแล้วก็มีเขียนคำว่ารับประกันสามเดือนด้วยนะครับรายการที่ซ่อมอ่าทั้งหมด ยอดทั้งหมดที่ผมจ่ายไปทั้งหมดก็คือ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับเอาละครับนักการครับถ้าเกิดว่าเอ่อคนที่ดูช่องผมเนี่ยมาซ่อมรถกับนักการเนี่ย ก็เข้ามาได้เลยเนาะ
ได้ครับโทรมาปรึกษาก่อนได้ครับ
ใช่ไหม โทรปรึกษาก็ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่อยากปรึกษาเรื่องเกียร์นะครับแล้วก็เป็นรถยนต์ทุกรุ่นนะครับนักการเขาก็รับทำหมดนะฮะสำหรับเป็นรถแปลกๆก็ได้นะครับพวกเชฟเชฟก็ปรึกษาได้นะครับโดยเฉพาะอาจจะเป็นพวกเรื่องเกียร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พวกเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดาก็ได้ใช่ไหมครับนักการ
ได้ครับได้
อ่านะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวรับรถไปดูแลต่อก่อนนะครับเพราะว่ามีเอ่อต้องไปล้างขัดสีอะไรต่อ เย้เกียร์เปลี่ยนแล้วครับไม่ว่าวแล้ว ก็ไอ้ตัวนี้นะครับเอ่อนักการนะครับก็เติมน้ำมันไปสามร้อยนะครับเพื่อขับวนนะครับแล้วก็ test เกียร์ระยะยาวนะครับก็จบแล้วแหละนะฮะ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณตีไปสักหมื่นหนึ่งแล้วกัน เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ นี่ครับเขาบอกใช้ได้ประมาณนู่นอ่ะเกือบสิบปีอ่ะนะครับ โอ้ยก็ถือว่าราคานี้ก็ผมว่าไม่แพงนะ เนาะ หรือว่าใครมีที่ถูกกว่านี้นะครับที่เขารับประกันนะครับเยอะขนาดนี้นะครับก็ลองแจ้งมาหน่อยนะฮะแต่โดยมากแล้วถ้าเราไปซื้อเซียงกงนะครับก็เต็มที่ก็สิบห้าวันเต็มที่นะครับไม่น่าจะเยอะกว่านี้ นะครับก็โอ้นี้ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรนักการเอาไว้นะครับเผื่อใครสนใจอยู่ใกล้ไกลนะครับใกล้เคียงก็สามารถโทรปรึกษาเช็คราคาก่อนซ่อมนะครับนะฮะถ้าเกิดว่าไม่ตรงใจราคาแพงเกินไปก็ ก็ลองก็ลองคำนวณดูอะเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านนะครับก็คงต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนล้อแม็กก่อนนะครับแล้วก็โทรหาพี่หน่องอีกทีหนึ่งนะครับว่าอย่างไรนะครับส่วนราคาเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดแพงเกินนะก็อาจจะให้พี่หน่องช่วยขยับนิดนึงนะครับ <laughs> แต่พี่หน่องใจดีแหละคุยคุยสนุกกับพี่หน่องเบื้องต้นแล้วนะครับแหมอยู่จันทบุรีด้วยเสียดายเพราะว่าทุเรียนช่วงนี้มันไม่มีนะครับถ้ามีแหมคงจะได้ โซโล่กลับมาสักหลายลูกแหละอ่ะครับผม <laughs> คงต้องลาไปก่อนจริงๆแล้วพูดเยอะจริงๆไง BigChorn เนี่ยสวัสดีครับ